สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่องขายดี Channel กันอีกแล้วนะคะ ค่ะ วันนี้จะพาทำน้ำพริกนรกปลาช่อนย่างค่ะ ค่ะ ก็จะมีหอมเจียว กระเทียมเจียว พริกป่น น้ำส้มสายชู น้ำมะขามเปียก ปลาช่อนย่าง น้ำตาล เกลือ ผงปรุงรส ค่ะ ลงมือทำเลยค่ะ ค่ะ จากนั้นเราก็จะมาโขลกปลาช่อนนะคะ ใครไม่มีปลาช่อนใช้ปลาสร้อยได้นะคะ ปลาสร้อย ปลาสร้อยลมควัน ปลาสร้อยย่าง ไม่เอา ไม่เอากระดูกนะคะ เอาแต่ตรงเนื้อเขานะ ค่ะ จากนั้นให้นำมาโขลกค่ะ โขลกให้ละเอียดเลยค่ะ ค่ะ หลังจากที่โขลกมาสักพักแล้วนะคะ เขาก็จะได้เนื้อละเอียดประมาณนี้นะ ค่ะ ก็จะพอแค่นี้ค่ะ ค่ะ จากนั้นเราก็จะเอาหอมเจียวมาโขลกนะคะ หอมเจียวซื้อที่ใหม่ๆมานะคะ ที่เราเลือกใช้แบบนี้เพราะว่าเขาจะแห้งกว่าที่เราจะมาเจียวเองนะคะ จากนั้นก็จะโขลกค่ะ โขลกให้ละเอียดเหมือนปลาเลยนะคะ อย่างนี้เขาจะกรอบค่ะ ค่ะ หลังจากที่โขลกละเอียดแล้วนะคะ ละเอียดแบบนี้นะ ค่ะ จากนั้นเราก็จะโขลกกระเทียมต่อเลยค่ะ กระเทียมเราก็ใช้กระเทียมแบบนี้นะคะ เขาจะแห้งแล้วก็กรอบกว่าค่ะ โขลกให้ละเอียดนิดนึง ค่ะ กระเทียมก็จะประมาณนี้นะคะ ตักพักไว้ค่ะ ค่ะ ทุกอย่างก็เรียบร้อยแล้วนะคะ ส่วนพริกป่นนี้เราคั่วแล้วก็ เอ่อ โขลกเองนะคะ ถ้าใครไม่ถนัดโขลกให้ใช้ไปปั่นได้นะ นำลงไปปั่นทุกอย่าง ใช้ปั่นได้นะ ถ้าใครไม่สะดวกจะโขลกนะคะ ค่ะ จากนั้นเราก็จะนำน้ำมะขามเปียกนะ ลงไป จากนั้นเป็นน้ำตาลค่ะ ผงปรุงรสค่ะ เกลือค่ะ น้ำส้มสายชูค่ะ น้ำส้มใส่เพื่อที่จะยืดอายุอาหารให้อยู่ได้นานนะคะ จากนั้นเปิดเตา ไฟอ่อนๆนะคะ คนทุกอย่างให้เข้ากันละลายเข้ากันค่ะ ค่ะ หลังจากที่เครื่องปรุงเรางวดลงแล้วนะคะ เหนียวแบบนี้แล้วนะ เหนียว เหนียวแบบนี้แล้ว จากนั้นเราก็จะใส่ ปลาลงไปค่ะ ใส่ปลาป่นลงไปนะคะ ขั้นตอนนี้ให้เราเบาไฟที่สุดนะคะ ใช้ไฟอ่อนๆนะ กระเทียมค่ะ หอมเจียวค่ะ พริกป่นค่ะ ค่ะ จากนั้นคลุกให้เข้ากันค่ะ ผัดไฟอ่อนๆนะคะ ผัดไปเรื่อยๆค่ะ ค่ะ ผัดไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็อันไหนที่เป็นก้อนแล้วก็ ใช้พายบี้ให้กระจายออกจากกันนะ เราก็จะผัดไปเรื่อยๆ ผัดไฟอ่อนๆนะคะ จนกว่าเขาจะแห้งดีนะ ผัดไปเรื่อยๆค่ะ ค่ะ หลังจากที่เราคั่วมาสักพักหนึ่งแล้วนะคะ เราก็จะได้เนื้อน้ำพริกร่วนๆแบบนี้นะคะ ร่วนๆแบบนี้นะ เราต้องใช้ไฟอ่อนๆนะคะ ต้องใช้ไฟอ่อนๆคั่วประมาณนี้นะคะ เพราะว่าทุกอย่างสุกหมดแล้ว เราแค่เอาเขาแห้งนิดเดียวพอนะ เราก็ต้องการความแห้ง ความร่วนแบบนี้ค่ะ เรียบร้อยค่ะ ค่ะ หลังจากที่เขาเย็นตัวลงแล้วนะคะ เราก็จะบรรจุใส่กระปุกแบบนี้นะคะ แล้วก็ปิดฝา อยู่ได้เป็นเดือนนะคะ หรือใครจะทำขายก็ได้นะ เรียบร้อยค่ะ ค่ะ น้ำพริกนรกปลาช่อนย่างเราก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ทำตามได้ไม่ยากเลยค่ะ ค่ะ ทำกินทำขายได้นะ ค่ะ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องขายดี Channel ของเราด้วยนะคะ แล้วครั้งหน้าเราจะมีวิธีการทำอาหารหรือขนมอะไรมาฝากกันอีก อย่าลืมติดตามชมกันนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ